สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้ไม่ได้ไปตกปลาอีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ก็เลยหยิบอุปกรณ์ที่ผมมีนะครับ ลองมารีวิวกันดูดีกว่านะครับ เผื่อมีน้าๆสนใจหรือว่ามีน้าๆที่เคยใช้นะครับ เรามาแบ่งปันกันนะครับ ถือว่าเรามาเล่าสู่กันฟังดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับวันนี้ที่ผมจะมาคุยก็คือตัว WEEBASS OPTIMUS นะครับ เบอร์ หกพัน นะครับ เป็นรอกเบอร์ใหญ่สุดที่ผมมีนะครับ ตอนนี้นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยเป็นรอกอ่าผมน่าจะซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับ จุดประสงค์ผมเลยนะครับ ที่ผมซื้อมาคือผมกะเอามาเล่นพวกบึก พวกสวายพวกบึกเลยนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับ ที่ผมใช้งานมาก็ค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ สมัยก่อนแรกๆ ตอนที่ผมหัดซื้อรอกใหม่ๆนะครับ รอกตัวนี้ก็ ราคาอ่า ก็หลักพันขึ้นนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็สำหรับผมก็ถือว่าเป็นรอกที่ตอนนั้นผมซื้อก็ถือว่าราคาค่อนข้างแพงแล้วล่ะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่ด้วยสำหรับผมนะครับ ก็อยากจะลองเล่นพวกปลาใหญ่ดูบ้างนะครับ ทีนี้ก็ศึกษาค้นคว้ากันไปเรื่อยนะครับ แล้วก็บังเอิญว่าตอนนั้นรอกตัวนี้ออกมาพอดีนะครับ จับคู่กับ คัน jigging อีกตัวหนึ่งนะครับหกฟุตนะครับ ผมเห็นมัน match กันพอดีเลย ก็คือดูมาจากอ่า YouTube แหละครับ ดูมาจากเขารีวิวอีกทีนึงนะครับ ผมก็เลยไปหาแล้วก็ไปจัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผลงานมีนะครับ ตัวเนี้ยผมเคยไปอยู่ บ่อ ตกปลาอยู่บ่อนึงนะครับ ก็ เอาขึ้นมาตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูรูปผลงานนะครับ ที่ผม ได้มาแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะ เป็นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่ผมไปตกมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ ตัว WEEBASS OPTIMUS เบอร์ หกพัน ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรอกที่ผมเคยใช้งานแล้วนะครับ สภาพกล่องก็ อาจจะเยินๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับลองดูก่อนดีกว่า กล่องเขาตัวนี้นะครับ อ่าเป็นของบริษัทวีเกียรตินะครับ อันนี้ผมเคยซื้ออะไรกับเขาแล้วครับ ตอนนั้นผมสปริงคลิกเสียงผมหักนะครับ งัดปลาจนสปริงคลิกเสียงหักเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ผมก็เลยไปไปไปที่บริษัทเขานะครับ ก็ซื้อคลิกเสียงมาแล้วล่ะ WEEBASS OPTIMUS นะครับเบอร์หกพัน ตัวนี้เขาบอกว่าลูกปืนเนี่ยเป็นลูกปืนเก้าบวกหนึ่งเลยนะครับ ลูกปืนเป็นสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ ตัวนี้นะคร่าวๆก่อนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ gear ratio ตัวนี้นะครับเป็นอ่า สี่จุดเก้า ต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ๆนะนะดูนะครับ ตัวเนี้ยเขาลงไว้เลยนะครับว่า Max Deck นะครับ ยี่สิบกิโลนะครับ ตัวนี้ เบอร์ หกพัน นะครับ ทนแรงดึงได้ ยี่สิบกิโลโอ้โห แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้วิธีอะไรในการวัดนะครับ ก็เป็นที่เขาเหมือนกับโฆษณาติดข้างกล่องนะครับ ตัวนี้ นะครับ เบอร์ Optimus นะครับ ตัวนี้นะครับเขามีเบอร์ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ถึงเบอร์ หกพัน นะครับ ตัวที่เป็นตัวเบอร์ สองพัน ถึง สามพัน เนี่ย ก็อัตราทดเกียร์ ratio เขาจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ สี่พัน จนถึงเบอร์ หกพัน เนี่ย อัตราเกียร์ อัตราเกียร์ ratio เนี่ย เขาจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า ต่อหนึ่ง นะครับ ก็รอบค่อนข้างต่ำเลยนะครับ เข้าใจว่าจุดประสงค์ของพวกรอบต่ำเนี่ย น่าจะทำมาไว้เล่นปลาใหญ่นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น พี อี นะครับ พี อี สอง พี อี สาม นะครับ พี อี ห้า พี หก พี เจ็ด อะไรนี่นะครับ ใส่ได้มากี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ โอเค น้ำหนักตัวของตัว Optimus หกพัน นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเบามากเลยนะครับ ที่ผมจับดูว่าค่อนข้างเบาจริงนะครับ ตัวนี้ สามร้อยแปดสิบสี่ กรัมเองนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างเบานะ ไม่ ไม่ ไม่หนักมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาไม่มีอะไรเลยนะครับ โล่งๆนะ อันนี้เป็น นะครับ ตัวรอกเลยนะครับ อ่า แต่ว่าในนี้เขาก็จะมี อ่า เป็นไดอะแกรมนะครับ WEEBASS นะ หกพัน นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะ สภาพกล่องเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ตอนที่ผมซื้อมาผมก็จะเก็บ อะไรพวกนี้เอาไว้หมดเลยนะครับ ก็จะไม่ทิ้งนะ เก็บไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูรอกกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่โฉมตัวใหม่นะครับ ที่เป็นของปี สองพัน ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ เป็นตัวโฉมใหม่ ตัวโฉมใหม่ ตัวแขนเขาตรงนี้นะครับ อ่า ตรงน็อบ น็อบตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นในตัวที่เป็นโลหะครับ เป็นน็อบฝักบัวโลหะสีม่วงนะครับ แต่ว่าของผมจะเป็นรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อบยาง อี วี เอ นะครับ แขนก็เหมือนกันนะครับ สลับซ้ายขวาได้นะ ตัวนี้นะครับก็ ค่อนข้างน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ผมคิดว่าถ้าเขาทำแขนเกลียวมาน่าจะ น่าจะ work ครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแขนเสียบ นะครับ แต่ตัว body ตรงนี้เป็นโลหะนะครับ โลหะทำสีดำนะ ตัวนี้ค่อนข้างแข็งเลยครับ อันนี้ใช้ได้เลย spool นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เซาะร่องนะครับ ทำเป็นรังผึ้งนะ เขาเป็น เขาเรียกว่า spool หกเหลี่ยมนะครับ เซาะร่องหกเหลี่ยม ตัวนี้นะครับ ผมใส่แขนก่อน แขนเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้นะ knob ยางเป็น อี วี เอ นะครับ ตัวฝาปิดอะไรก็มียางกันฝุ่นกันอะไรให้นะครับ ตัวนี้ สลับแขนซ้ายขวาได้ครับแล้วแต่คนถนัดเลย นะครับผมถนัดซ้ายผมจะใส่แขนทางขวานะครับ ค่อนข้างลื่นเลยนะครับลูกปืนเก้าบวกหนึ่งนะ ค่อนข้างลื่นเลยแหละ ตรงนี้จะมีประทับตา WEEBASS ไว้เลยนะครับตัวนี้เหมือนเขายิงเลยนะครับนี่ตัวนี้ ยิงไว้เลยว่าเป็นของ WEEBASS นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยครับออกเป็นสีม่วงดำนะครับตัวนี้นะ ฝาตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับฝาแบก นะครับทำเป็นตัวเหมือนตัว โครงเป็นตัวแบบ ตัวตัวเงินหรือไงครับเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกไว้เลยนะครับตัวนี้ WEEBASS ครับ OPTIMUS เบอร์ หกพัน นะครับตัวนี้ ใส่ พี อี เจ็ด นะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะครับ พี อี แปด ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะ ตัวนี้อัตราทดเกียร์เรโชนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้า ต่อหนึ่งเลยนะครับ ก็แขนโชคนะครับก็ปกตินะตัวนี้ ลูกปืนเก้าบวกหนึ่ง ลื่นอยู่แล้วครับแน่นอนเลยไม่ต้องหมุนแรงเลยครับสบายๆเลย ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ตัวนี้เขาเคลมไว้เลยนะครับว่าแรงดึงแรงเบรกนี่ยี่สิบกิโลเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะหา test ยังไงนะครับอาจจะต้องดูจากผลงานที่ว่าเวลาเราตกปลาได้นะครับ ลื่นๆเลยครับตัวนี้ ฝาแบบค่อนข้าง smooth นะนิ่มดี นะครับนิ้วเดียวนี่หมุนสบายๆเลยครับ ฝาก็จะมีเป็นกิ๊กเสียงสปริงนะครับตัวนี้นะ อยู่ด้านในนะครับ อ่า ปูนนะครับตัวนี้ เป็นสีม่วงดำนะครับทำแบบ two-tone สองสีนะครับ ข้างในเป็นกิ๊กเสียงเป็นสปริงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเฟืองนะครับ จะว่าใหญ่ไหมก็ไม่ผมว่าทั่วไปนะ ทั่วไปนะครับไม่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 ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ผมว่าที่ที่เคยใช้นะครับถ้าตัวใหญ่มันจะเป็นตรงเนี้ยมันจะเป็นทองเหลือง นะครับแต่ว่าข้างในตรงนี้ก็น่าตัวแกนเฟืองด้านในตรงนี้ก็น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ แต่ว่าตัวแกนถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่นะครับผมก็ก็ทั่วไปนะครับ ความลื่นความอะไรก็ได้อยู่แล้วแหละ ตัวนี้นะครับ แต่น้ำหนักเขาค่อนข้างเบานะ อย่างขาตรงเนี้ยผมว่าเขาเป็นโลหะก็จริงแต่ว่าเราเราดูลองดูลักษณะขาเขาจะไม่ตันนะครับเนี่ยเขาจะเซาะร่องเซาะร่อง น้ำหนักมันถึงได้เบาครับถึงเป็นเบอร์ หกพัน ก็จริงแต่ว่าหนักประมาณสามร้อยแปดสิบสี่กรัมสามขีดกว่าๆนะครับ ไม่ถึงห้าขีดเลยไม่ถึงครึ่งโลเลยนะครับ นี่ knob ตัวนี้ก็จะเป็น knob อี วี เอ นะครับเวลาจับแล้วก็จับอย่างนี้เลยสู้ปลานะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็น knob แต่งนะครับ เป็น knob ทรงฝักบัวสีม่วง knob แต่ง ตัว body ก็ทำสีดำทำอะไรอย่างนี้นะครับ ตัว body เขาจะซ้อนร่องไว้หมดเลยนะครับไม่น่าน้ำหนักถึงค่อนข้างเบานะ เสียงประมาณนี้เลยครับ เสียงไม่ดังนะ หรือที่เขาเรียกว่าอะไรครับเสียงแบบผู้ดีเหรอครับ <laughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยถูกใจวัยรุ่นหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ อยากให้แบบเวลาปลากินแล้วลากแล้วเสียงดังๆหน่อยครับอาจจะต้องแต่งเสียงนิดนึงนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเสียงเดิมๆเลยนะผมไม่ไม่ไม่ใช่สายแต่งนะครับ ก็เบาๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมใส่ พี อี ไว้นะครับเพราะว่าไว้เล่นปลาใหญ่นึงแต่ตอนหลังๆผมไม่ค่อยได้ใช้นะพอดีผมไปไปใช้รอกอีกตัวหนึ่งที่ผมมีเบอร์ ห้าพัน นะครับเพราะว่าตัวนั้นผมก็มั่นใจนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆเป็นตัวแรกที่ผมซื้อไว้เล่นบึก ก็คือมันก็ทำมันก็ตกได้นะครับสวายบึกอะไรก็สบายๆเลยเหมือนกันนะ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเก็บสายนะครับตัวเก็บสายเป็นอะไรนะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ตัวเก็บสายน่าจะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ นะครับไม่ไม่ไม่ใช่โลหะนะ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็อาจต้องหยอดน้ำมันบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องหาทิปสักทิปแล้วล่ะครับเราเอาไปจะเอาไปใช้บ้างดีกว่า นะครับบางทีซื้อมาไม่ได้ใช้ก็เก็บเอาไว้ <laughs> ไม่ได้เอาไปใช้เลยนะครับ ลองดูแรงเบรกกันดีกว่านะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ค่อนข้างแน่นจริงนะครับ แต่รู้สึกว่าวันนี้จะขัดขัดดูเหมือนจะขัดขัดอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้หยอดน้ำมันด้วยหรือเปล่านะ กันกลับเป็นลูกปืนวันเวนะครับ ก็เวลาสู้ปลาสู้อะไรอย่างนี้ก็โอเคนะครับนี่ แล้วก็เขาเคลมว่าตรงนี้นะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเซรามิกนะครับข้างในผมเคยเห็นเขาของ WEEBASS ตัว จี ที เอส นะครับตัวเนี้ยในเนี้ยเขาก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเซรามิกอ่าเป็นเซรามิกนะครับเวลา N กับ พี อี ที่มันพาดอยู่ในร่องนี้เวลาเราสู้ปลาสู้อะไรก็ตามนะครับมันจะไม่ร้อนนะครับตรงนี้ นะครับเขาก็เคลมไว้ประมาณนี้นะ ครับ ผมก็เป็นรังผึ้งนะครับหกเหลี่ยม นะครับรวมๆแล้วก็สวยนะก็ใช้งานก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่เพราะว่าพอดีผมไปใช้ผมชอบใช้รอกอีกตัวหนึ่ง ครับตัวนี้ก็เลยเก็บเอาไว้นะครับแต่ว่าผมก็มีติดมีติดไว้แล้วครับตัวนี้ นะครับเขาเรียกว่าเป็นคลังสรรพวุธนะครับตัวนี้ นะครับเบอร์ หกพัน โอเคครับอาจจะประมาณนี้แหละครับพี่ๆนะนะ นะครับ ถ้าใครเคยใช้ WEEBASS OPTIMUS หรืออะไรอยู่แล้วก็ตามแต่นะครับในมือก็จะรู้นะครับว่า มันก็ จริงๆมันทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยแหละ นะครับสำหรับใครที่มีก็ ผมว่าไม่เสียหลายแล้วครับตัวนี้ นะครับมีติดไว้ นะครับคนที่ใช้คนที่อะไรผมว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่ามันค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีเลย โอเค อาจจะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับ ให้ทางพี่ๆนะๆดูนะ หรือว่าถ้าใครคิดว่ากำลังจะลองเล่นหรือว่าลองอาจจะลองหาซื้อ มาใช้งานหรืออะไรนะครับก็อ่า เป็นคลิปที่เราอาจจะเป็นการแนะนำสั้นๆง่ายๆนะครับตัวนี้ นะครับ WEEBASS OPTIMUS โอเคครับพี่ๆนะนะถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับไว้เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับถ้าผมมีอุปกรณ์อะไรหรือว่าผมมี ดี ไอ วาย อะไรนะครับหรือว่ามีคลิปอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวผมเอามาฝากพี่ๆนะนะนะครับ ยังไงผมขอตัวลาพี่ๆนะนะไปก่อนเลยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับพี่งั้นขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ๆ